มาเดินห้างอะทุกคน แม่โทมัสก็จะหาพิซซ่ากิน ข้างหน้าแม่โทมัสเป็นร้านพิซซ่า เรามากินพิซซ่ากันนะทุกคนนะ มาเดินห้างกับแม่โทมัส ฝนตก ฝนตกวันนี้ ตกทั้งอาทิตย์นะทุกคน แม่โทมัสก็ไปเดินป่าไม่ได้ เดินเขาไม่ได้ แม่โทมัสก็มาเดินห้าง โอเคนะ เดี๋ยวเรา หากาหากาแฟกินพิซซ่ากับแม่โทมัสนะ ร้านอิตาลี แม่โทมัสให้ชมบรรยากาศนะทุกคน ในห้าง ในห้างโฟลุ่มอ่ะ ถ้าใครมาเคยมาเดินก็จะรู้นะ อันนี้ก็ร้านอิตาลีที่แม่โทมัส จะมากินพิซซ่าทุกคน เดี๋ยวเรามานั่ง แล้วกินพิซซ่ากันทุกคน นะ หลบฝน วันนี้แม่โทมัสมาเดินซื้อของ อย่ามาสั่งพิซซ่ากินนะทุกคน กินพิซซ่ากับแม่โทมัส พิซซ่านะทุกคน มากินพิซซ่ากับแม่โทมัส วันนี้แม่โทมัสฝนตก แม่โทมัสออกมากินพิซซ่า ร้านอิตาลีนะเขาเขาชื่ออะไรนะ <laughs> แม่โทมัสอยากจะหัวเราะลืมชื่อพิซซ่าทุกคน มันเป็นชื่ออิตาลี อันนี้ซีฟู้ดนะทุกคน พีซูอ่าซีฟู้ดพิซซ่าเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ฝนตกแม่โทมัสพาออกมากินพิซซ่า ร้านอิตาลี กินกับแม่โทมัสนะทุกคน วันนี้แม่โทมัสออกมาเดินอ่ะ ฝนตกแม่โทมัสไปเดินป่าเดินเขาไม่ได้แม่โทมัสก็มาเดิน เดินห้างนะทุกคน ไม่ใช่ว่าฝนตกแต่ประเทศไทยนะทุกคน ฝนตกอ่ะ เยอรมันก็ตกนะทุกคนตกทั้งอาทิตย์ นะเขาบอกพายุเข้าประเทศไทยอ่วมเลยนะทุกคน แม่โทมัสก็แสดงก็ให้ทุกคนสู้ๆนะทุกคนทางภาค ภาคอีสานบ้านเรา อุบลนะทุกคนน้ำท่วม หลายจังหวัดนะทุกคน คิดว่าบ้านแม่โทมัสที่ประเทศไทยก็คงจะเจอเหมือนกันนะในสวนแม่โทมัส อเมริกาเขาก็อ่วมทุกคน ตอนเนี้ยน้ำ แคนาดา เขายิ่งประยิ่งกว่าประเทศไทยนะทุกคน พิซซ่า แม่โทมัสวันนี้ไม่มีใครทำคลิปก็มาเดินนะทุกคนนะมากินพิซซ่ามาเดินซื้อของแม่โทมัส มาซื้อของมาช้อปปิ้ง พิซซ่าต้องกินมือนะทุกคน กินกับแม่โทมัสค่ะ ชีสนะทุกคน อันนี้เรากินนี่มันเป็นห้างทุกคน ในห้างอิตาลี ร้านพิซซ่าร้านกาแฟแม่โทมัสมานั่ง นั่งพักฝน แล้วกินพิซซ่า กินเสร็จแม่เราก็จะเดิน ซื้อของนิดหน่อยแล้วกลับบ้านทุกคน เพราะว่าฝนตก แม่โทมัสก็ไม่สามารถ ไปเดินเขาได้ทุกคน เดินแบบว่า ตีนเขาอะไรอย่างเงี้ย รับอากาศบริสุทธิ์ เขาก็จะมานั่งในห้างกันเหมือนแม่โทมัส แม่โทมัสก็จะมาเดินห้าง แม่โทมัส ขอตัวกินก่อนนะทุกคนพิซซ่าอ่ะ พิซซ่าซีฟู้ด มันก็จะมีพวก อ่า tuna fish พวกอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะอย่างเงี้ย ก็อยู่ที่เนี่ยมันก็ไม่รู้จะกินอะไรนะทุกคนก็ต้องกินพวกเนี้ย ถ้าบ้านเราก็กินข้าวเหนียวส้มตำนะทุกคนนะไก่ย่าง ก๋วยเตี๋ยวราดหน้าน้ำตก ที่เนี่ยไม่นะทุกคน ถ้าเรามาอย่างนี้เราก็กินอย่างเงี้ย กินพิซซ่าก็หรูแล้ว แม่ว่าว่าจะสั่งสปาเกตตี้แต่แม่แม่เขาไม่กินพาสต้าเส้นมันเยอะทุกคนแล้วก็จะอ้วน โอเคนะฮะทุกคนแม่โทมัสขอตัวกิน แล้วแม่โทมัสก็ จะไปเดินซื้อของอ่ะแม่โทมัสก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของแม่โทมัสทุกคน ขอบคุณทุกคนนะที่รับชมขอบคุณเพื่อนใหม่อ่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ค่ะทุกคนเจอกันคลิปหน้าแม่แม่โทมัสอ่ะ หอย หอยแมงภู่ทุกคน